สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการดีเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Clash of Clans นะครับ เนี่ยพอดีว่าจัดใหม่ครับเนี่ย จัดใหม่เอาเก็บเงินไม่ ดูเอาเนี่ยมันเก็บเงินเอามาอัพนี่ เนี่ย โอ้ย ไม่ใช่ไอ้บ้า มีอะไรให้ซื้อไม่นะไม่มีอะไรให้ซื้อเลย พูดไปพูดมาก็มีครับนี่ มาซื้อเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย ก็ทำไม นี่ไปกับดัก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  แต่เราเคยดูแล้วมันจะหายไปในพริบตานะครับนี่เดี๋ยว เนี่ยนี่คนนี้คนนี้นี่ นะครับดูยักษ์นะ โอ้โห อ้าวยักษ์รอดเฉยเลย แม่งเกรียนค่ะ เข้ามาได้เข้ามาก็ไม่เสียหรอกนะดีหาย ว้ายมันจะรอดไหมเนี่ย ถ้าหากก็จะไม่รอด ฆ่ามัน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  เฮ้ย เฮ้ย what the fuck อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยวิ่งผ่านแต่แตกเลย ตาย เย็ดเป็ด อ่าฮะฮะ มียักษ์กี่ตัวยักษ์สามแล้วนะ มียักษ์สามแล้ว ฮ่า บูก่อนนะ โอ้โหดเกิน บูไม่เข้า แนะนำนะครับ รอก่อน <laughs> ว่าตัวโจมตีมีน้อยนั่นอย่างนี้มันจะไม่ผ่านนะ ให้แนะนำให้กลับไปรอตัวนี้ก่อน นี่รอก่อน แม่กล้ามโคตรใหญ่เลยว่ะสัตว์ ใหญ่กว่ากูอีกนะ เหี้ยแม่งตาย จนเลยโอ้ เฮ็ดแม่เราหอย เร็วสิฟ้า เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเกมนะครับ อัดต่อนะครับ วันนี้เรามาเล่น Minecraft กันเหมือนเดิม นี่คือ skin นะครับ skin ผม ใครอยากได้บอร์ดนะเพราะว่าเดี๋ยวผมมันจะส่งให้ บ้าน ว่าจะออกจากเมืองได้โอ้แม่งเกือบตายครับ <laughs> เหนื่อยนะครับนี่ ผมนี่ต้อง อ้าวเอ้ยเดี๋ยวของหายอ่ะ แน่แหลกแล้วเอ้ยกูอยู่ไหน กูอยู่ไหนวะแม่จ๋าแม่จ๋าเอ้ย บ้าแล้วมาแล้วครับมาแล้วโอ้แหลกแล้วแหลก อย่าถามนะว่ามันรูอะไร ลูกกรับดัก ไอ้แหลกเว้ย เอากล่อง เอากล่องกูมาเมียเอา บอกให้เอากล่องกูมาโอ้ย ดาบอะไร ใส่ชุดตะปู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ ดาบอ่ะดาบ เฮ้ยอ่ะ ข้าวตัวฝนตกเปล่า ดีว่ะเด็กดีมาก ท้องฟ้าสะอาด ท้องฟ้าขาวสะอาดสดใส โอ้โหข้าวโตแล้วข้าวโตแล้วยึดเปจีนี่ ยังไม่เก็บตอนนี้ครับ เนี่ยมีอาหารอะไร โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยจัง โอ้ยเหนื่อย เฮ้ยเจ็บขาครับโอ้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ตื่นเช้ามาปวดครับลุกไปโรงเรียนไม่ได้เลย โอ้ ไม่เป็นอะไรเลย เข้าบ้านเข้าบ้าน เก็บเป็ดนี่ของนี่เป็นไงเป็นไง เป็นไง มีข้าวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโชว์เหล็กโชว์เหล็กเอาเหล็กหาย เหล็ก59อันนะ ที่จริงมีเยอะกว่านี้ไปลงดูกับดักกันดีกว่า ลงมา ลงมานี่ระวังตัวหน่อยนะ อย่าย่องไปย่องย่องย่อง แฟบแฟบไอ้แจ้เหมียว เหมียวมาทำอะไรนี่ล่ะฮะเหมียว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  เนี่ยหาข้าวดีกว่า หาข้าวหาข้าวโอ้ยแหลก แหลกละแหลก เฮ้ยได้ข้าวเฉยเลยเฮ้ยหาเข้าบ้านกูเข้าไปแล้ว กำแล้วกำกำเอ้ย กำกำกำเอ้ย กำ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 เอ้ย โอเค เข้าบ้านเข้าบ้านบ้านหินครับ ยังไงล่ะบ้านหินอ่ะ ลงลง ลงดิ กลัวทันเข้าทางนึง โอเค ก็ตัดกลับมานะครับ ตัดกลับมาอยู่เกม Clash of Clans นะครับเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เล่นเกมอะไรเข้าไปถ้าใครเห็นก็จะอย่างนี้นะ โอเคเล็กตัวมันเนี่ย โอ้เร็วครับเร็วมันเร็วมากเลยพอดีตกลงใจ มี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  มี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  เหมียวเหมียวเหมียวโอเค ความไม่มีคนเชื่อกูเลย ใจร้ายว่ะ โอเค มา ดูไหม ไหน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 ว่าจะเป็นลูกเสือ ฉันไม่เชื่อ ว่ากูจะผ่านหรือเปล่าเฮ้ยขึ้นมาไหมเนี่ย มานี่มานี่ มานี่ เฮ้ย บูมันบูมัน บูมัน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 เอา บูมัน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  จักสี่ตัว เล่นแน่เออ เออ อย่างนั้นพี่ก็ต้อง บอมเรียบร้อย เรียบร้อยเอ้า อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง โอเค อ้าวใครทักมาอ้าว อ้าวเฮ้ยตกเอ้า โอ้อ้าวอ้าวใครทักมาใครทักมาใครทักมา ทักมาทำไมตอนนี้ ทักมาทำไมตอนนี้ ทักมาทำไมทักมาทำไมตอนนี้ โอ้ โอ้ ทักมาอะไรตอนนี้ เขาทำคลิปอยู่ เออ ช่างมันเดี๋ยวนะ เราจบคลิปนี้จะว่าอย่างนี้สักที เร็วโอเค มา อ้าว อันไหน ฮะ เอาไว้อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ คนทำคลิปอยู่แป๊บๆนะครับกลับมาครับมาผ่านตรงนี้ ยักษ์ตัวเดียวนี่เหรอ โอ้เป็นกือเลยฝั่งนี้ ดูเลยนะครับนี่คือความเป็นระเบียบเขาแยกแถวกันด้วย เขาแยกแถวกันด้วยนะครับตัดกลับมาครับ ผ่านแล้ว ผ่านแล้วตอนนี้ โอเค งั้นผมขอจบรายการเด็กเกมเมอร์เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชม